ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ มาพบกับอินูฝนสตอรี่อีสานนะคะ มื้อนี้นะคะ อินูฝนจะมาชี้แจงนะคะ ตอนนี้ค่ะ อยู่ในท่งนาเลี้ยงงัวอยู่ค่ะ จะมาชี้แจงว่าอินูฝนไม่มีเวลาทำคลิปลง YouTube เลยค่ะ เว้าอีหลีซะ บ่มีเวลาสิเฮ็ดเลยค่ะ มื้อนี้หนูได้มีโอกาสได้มาคอนเทนต์ มื้อนี้หนูสิมาบอกค่ะว่า หนูสิเอาคลิปแอปในแอป TikTok นะคะ ของผู้อื่นนะคะ และตัดต่อเอาลงนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนค่ะ ถ้ามื้อใดหนูว่าง หนูก็สิมาเฮ็ดคือเก่าค่ะ ถ้ามื้อใดหนูบ่ว่างหนูก็บ่เฮ็ด แต่ว่าหนูก็อยากเอาคลิปลงอยู่ค่ะ แต่ว่าจักสิเอาหยังลง ก็หาแต่คลิปผู้อื่นมาลงก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับเอ่อมื้อนี้นะคะก็บอกแล้วค่ะว่าส่วนมากหนูสิเอาคลิปหมาคลิปแมวลง ถ้าคลิปคนนะคะสิเป็นเรลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะ มื้อนี้หนูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ